สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ มาแนะนำเสื้อลายสับปะรดอีกตัวหนึ่งค่ะ ตอนนี้เขาจะทำเป็น แขน เหมือนประมาณว่าคอสี่เหลี่ยมเนาะคอสี่เหลี่ยม ชายจะย้วยๆหน่อย ชายจะย้วยๆลายสับปะรดนะคะ แล้วก็มาแต่งตุ้งติ้งตรงชายอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทีนี้ของบุปผาก็จะทำคล้ายๆของเขาแต่ไม่เหมือนของเขาซะทีเดียวค่ะ ด้วยลายสับปะรดนี่นะคะ แต่ว่าเอามาให้ท่านผู้ชมเห็นว่าด้วยลายนี้ก็สวยดีเนาะลายสับปะรดสวยดี ทีนี้มันจะชายบานๆแต่ว่าชายเสื้อจะยาวนิดหนึ่งนะคะเขาจะทำออกมายาวเนาะ ทำออกมายาวคอสี่เหลี่ยมค่ะ แขนก็ประมาณแขนกุด แต่ว่าเหมือนแขนมีปีกนิดๆนะคะ ตรงมีปีกนะ เหมือนว่าเขาล่นออกมาเหมือนประมาณออกกระดิ่งนิดนึงค่ะ แต่ว่าเขาทำ คือนางแบบอะค่ะเขาพับมาให้เหมือนคอสี่เหลี่ยมนะ แต่น่าจะประมาณแขนกระดิ่งค่ะ อันนี้นะของนางแบบเนี่ยค่ะ ด้วยลายสับปะรดนะแต่ว่าตรงที่ขึ้นคอนะคะเขาใช้ลายโซ่เนาะลายโซ่ แต่ของบุปผาก็ทำแต่ว่าไม่ใช้ลายโซ่ค่ะ ใช้ลายหลัก เดี๋ยวเรามาดู อันนี้ก็คือเอาแบบเสื้อมาให้ท่านผู้ชมดูค่ะ เผื่อจะอยากถักด้วยลายสับปะรดเนาะด้วยลายสับปะรด พอดีบุปผามีแพทเทิร์นลายสับปะรด เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดู แต่ว่าบุปผาไม่ได้มาสอน ทำลายนะแต่จะขึ้นตัวอย่างลายให้นิดนึงค่ะ ขึ้นตัวอย่างลายให้นิดนึง ท่านดูท่านผู้ชมว่าจะเอาลายไหนนะ เดี๋ยวเรามาดูแบบกันค่ะ พอดีบุปผามีหนังสือที่เป็นแพทเทิร์นของลายสับปะรดอยู่ค่ะ อันนี้นะ ก็หมายท่านผู้ชมดู จะใช้ลายสับปะรดอันนี้ก็ได้นะคะ จะใช้ลายนี้ก็ได้นะ จะได้ทำตามอย่างนี้ก็ได้ค่ะ วิธีถักเราก็คือเราจะใช้ ลายสับปะรดเนี่ยค่ะ ตรงใต้รักแร้นะใต้รักแร้เราก็ทำลายขึ้นมาก่อนก็ได้ค่ะทำลายขึ้นมาก่อน ท่านผู้ชมจะใช้ลายนี้ก็ได้ อันนี้สับปะรดคนละแบบกับของตัวอย่างนะคะ อันนี้มันจะมีดอกนี้อันนี้อันหนึ่งนะเนี่ยค่ะ จะใช้ลายนี้ก็ได้ จะใช้ลายนี้ก็ได้ส่วนตัวที่ต่อขึ้นมาตรงตัว เราก็ใช้ลายโซ่ถักโซ่ขึ้นมาก็ได้ค่ะ อันนี้ลายสับปะรดตัวนี้นะเผื่อท่านผู้ชม ไม่มีแพทเทิร์นนะ อันนี้บุผากลางมาให้ก็น่าจะชัดไหม ชัดอยู่นะ เห็นอยู่ นี่ค่ะ ค้างไว้ให้นิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ท่านผู้ชมเผื่อจะได้แคปได้ นี่นะคะ ลายจะเป็นแบบนี้นะ ส่วนของบุผานี่ใช้ไหม เบอร์ 20 สีม่วงของวีนัสนะคะ อันนี้ของวีนัส ที่ถักเนี่ยค่ะ ก็ถักได้มาเยอะพอสมควรนะคะ ได้มาเยอะพอสมควร พอดีมีไหมสีม่วงอยู่พอดี เข็มบุพาใช้ 0.95 mm นะคะ มันมองไม่เห็นนะ โทรศัพท์เดี๋ยวชัดเดี๋ยวไม่ชัด เนี่ยค่ะ 0.95 mm บุพาจะใช้เบอร์นี้ประจำ มันจะใหญ่หน่อยค่ะ ถ้าเบอร์เล็กกว่านี้มันควักไม่ค่อยติด <laughs> บุพาก็เลยจะใช้ ถ้าไหมซัมเมอร์นะคะใช้ 0.95 mm เวลาถักนะคะ ถักลายสับปะรดก่อนนะ ถักลายสับปะรดรอบตัวก่อนค่ะ บุพาใส่เสื้อผ้า XL ถ้าเป็นเสื้อผ้าธรรมดานะคะ ถ้าเป็นเสื้อผ้าผู้หญิงก็ XXL ไซส์ 44 ค่ะ 44 เนาะ ทีนี้ดอกสับปะรดนะคะ บุพาใช้ทั้งหมด 12 ดอก 12 ดอกรอบตัวนะคะ 12 ดอกรอบตัวเนี่ยค่ะ บุพาใช้สับปะรดเป็นเถาลงมานะคะ เป็นเถาลายเดียวกันเนาะ ลายเดียวกัน สับปะรดเนี่ยลายเดียวกัน เดี๋ยวให้ดูลายก่อน แล้วก็ตรงที่ขึ้นเนี่ย บุพาใช้หลัก 2 หลักเว้น 1 โซ่ค่ะ 2 หลักเว้น 1 โซ่ ขึ้นไป อันนี้วงแขน ที่จริงอันเนี้ยตรงคอตรงแขนเนี่ยค่ะ ได้เลยค่ะ เราไม่จำเป็นต้องเก็บอีกก็ได้นะ ใส่ได้เลยเป็นสายเดี่ยวได้เลยนะคะเนี่ย ใส่ได้เลย อันนี้จะเป็นคอสี่เหลี่ยมค่ะ เป็นคอสี่เหลี่ยม ถักขึ้นไปตรงที่ไปไหล่นะคะ ก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 รอบ ถักขึ้นไปตรงที่แยกไหล่นะคะ 9 รอบ ส่วนตัววงแขน ท้องแขนบุผาเพิ่มโซ่มานะคะ เพิ่มโซ่ อ๋อไม่ใช่เพิ่มโซ่นะ ทำดอก เราทำดอกอยู่แล้วนะ 12 ดอก ทีนี้ท่านผู้ชมถ้าตัวเล็กก็ใช้ 10 ดอกก็ได้ค่ะ 12 ดอกก็จะตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่ อันนี้รีดแล้วก็จะใหญ่ ตรงท้องแขนเนี่ยบุผาเผื่อไว้ตรงช่วง 1 ดอกค่ะ สังเกตไหมคะเนี่ยค่ะ ตรงท้องแขน อันนี้คือใส่เป็นสายประมาณว่าแขนกุดได้เลยนะคะ อันนี้ได้เลยนะ ไม่ต้องต่อ แต่ของบุผาจะต่อแขนค่ะ เพราะบุผาใส่เสื้อต้องมีแขนเนาะ พอดีว่าเราใส่ทำงานค่ะ ใส่ทำงาน ส่วนคอมันจะกว้าง แต่จริงๆคอเนี่ยพอดีแล้ว แต่บุผาจะไปเก็บเข้าคออีก เก็บเข้าคออีกหน่อยนะ ตรงที่ถักตรงนี้ขึ้นมาตรงคอบุผาใช้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 รอบ ขึ้นมาตรงที่ก่อนที่จะขึ้นไปไหล่นะคะ 12 รอบ แล้วก็ต่อไหล่ขึ้นไป อันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมนะ คือบุผาเอาวงแขนเป็นตัวกำหนดนะ วงแขนเนี่ยค่ะ ที่จะให้ใส่ได้ ที่จะให้ แต่วงแขนก็จะรวมๆนะเนี่ย จะรวมๆนะ จะใหญ่อยู่ค่ะ วงแขนเนี่ยจะใหญ่อยู่ แต่ทีนี้ว่าเสื้อตัวนี้เดี๋ยวต้องมาดูว่าจะออกมาเป็นแนวไหนเนาะ เนี่ยค่ะ ส่วนตรงชายตรงสับปะรดเนี่ยได้แล้ว สับปะรดเนี่ยนะคะ ลายสับปะรดตรงดอกมันนะคะ มันก็จะบานออกนะคะ จะค่อยๆ คือจะบานออกนิดนึง จะบานออกนิดนึงนะ เพราะว่าตรงนี้ถักหุบลงเนาะ เดี๋ยวตอนนี้บุผาจะมาขึ้น ขึ้นลายให้นิดนึงค่ะ ว่าใช้กี่โซ่แต่ลายสับปะรดท่านผู้ชมก็ทำต่อได้อยู่แล้วนะ ทำต่อได้อยู่แล้วถ้าจะเอาลายที่ไม่ตรงตามที่แพทเทิร์นที่บุภาให้ตะกี้นะถ้าจะเอาลายนี้นะลายสับปะรดนี้นะ ลายสับปะรดนี้ตรงแยกมันจะมีตรงนี้ค่ะตรงนี้ที่ขึ้นมา ของตัวอย่างเนี่ยเขาใช้3รอบตรงนี้นะคะ1 2 3แต่บุภาใช้4นะใช้4ด้วยดอกเนี่ยขนาดดอกบุภาน่าจะใหญ่เขาหน่อยหนึ่ง ตัวขนาดดอกเนี่ย แต่ลายออกมาสวยนี่รีดแล้วสวยมากเลยค่ะสวยมากเลย คือ เห็นแล้วชอบเลย <laughs> ชอบเลยแล้วมีสีตรงเป๊ะเลยแต่ตรงคอตรงเนี้ยเอาหนานิดนึงไม่ได้เอาแบบโซ่นะ ถ้าเอาแบบโซ่ก็เสร็จเร็วดีค่ะแต่บุภาเอาแบบนี้ อันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมเนาะ บุภาจะมาขึ้นช่วงลายเริ่มต้นของสับปะรดให้ดูหน่อยนึงค่ะว่าใช้กี่โซ่ เวลาเราถักโซ่นี้นะคะก็คือถักโซ่เสร็จเอาไปรอบหน้าอกนะคะแบบหลวมๆนะรอบหน้าอกแบบหลวมๆใต้รักแร้นะคะเพราะอันนี้เราถัก ดอกก่อนค่ะถักดอกก่อนถักดอกสับปะรดก่อน ให้ได้ว่ากี่ดอกก่อน แล้วเราถึงขึ้นไปตรงช่วงคอ คือถักดอกใต้รักแร้ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนว่าเราจะใช้กี่ดอก ของบุภาต้องการให้มันย้วยๆค่ะมันตัวใหญ่ย้วยๆพองๆก็เลยเอาดอกเยอะหน่อย แต่ถ้าท่านผู้ชมว่าช่วงประมาณสัก10ดอก ก็จะโอเคนะ อันนี้บุภาทำตัวอย่างให้ดูเริ่มต้นนะคะเริ่มต้นนะพอเริ่มต้นค่ะ พอเริ่มต้น ได้โซ่ตามต้องการแล้วนะคะก็มาขึ้นลาย เวลาขึ้นลายก็ใช้3โซ่ค่ะ3โซ่3โซ่ ปักลงไป4หลักค่ะพันหัวเข็ม1ครั้งนะคะ4หลัก ไม่มีเว้นโซ่นะคะไม่มีเว้นโซ่เพราะต้องการให้หลักให้ตรงแนวรอบสับปะรดนะคะมันทึบนะ ไม่เว้นโซ่นะคะเนี่ยค่ะ4หลัก พอ4หลักเสร็จ พอ4หลักเสร็จนะ เว้นไป1 2 3 3โซ่นะคะ3โซ่3โซ่เราจะเอาตัวนี้ก่อน1 2 3 4 5มาปักลงโซ่ที่5ค่ะโซ่ที่5นะมาปักลงโซ่ที่5นะคะทำหลักนี่นะคะ โซ่ที่5นะ แล้วก็3โซ่3โซ่ อันนี้ตรงที่ขึ้นต้นนะคะก็เว้นมา5มา4โซ่มาปักโซ่ที่5 1 2 3 4มาปักตรงโซ่ที่5ทำหลักค่ะทำหลัก นี่นะคะ อันนี้จุดเริ่มนะจุดเริ่ม4หลักค่ะ4หลักบุพาใช้ไหมพรมถักให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะจะได้เห็นได้ชัดๆแต่ไม่แน่ใจว่าเห็นชัดไหมลืมไปเอาสีเข้มมาสีม่วงมา ก็พอมองได้อยู่นะพอมองได้อยู่เนี่ยค่ะ แล้วก็ถักไปอีก3โซ่3โซ่นะคะ3โซ่นะ ก็นับไป1 2 3 4มาปักลงโซ่ที่5โซ่ที่5นะคะโซ่ที่5ตรงนี้ เราทำหลักเลยค่ะ อันนี้พันหัวเข็มนะนับไปทั้งหมด บุพาใช้9หลักค่ะใช้9หลัก อันนี้หลักที่1แล้วนะ หลักที่2ใช้9หลักนะคะ ถ้า7หลักมันก็จะน้อย อันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมนะจะใช้7หลัก8หลัก9หลักแล้วแต่นะคะตรงนี้นะ อันนี้ตัวที่จะขึ้นดอกสับปะรดค่ะ3 4 5 6 7ใช้7ก็ได้นะใช้8ก็ได้ 8แต่ของบุพาใช้9นะโดยบุพาใช้ไหมซัมเมอร์ค่ะบุพาเลยใช้9หลัก แล้วก็เว้นมา3โซ่ พอเว้นมา3โซ่แล้วก็นับไป1 2 3 4 5ปักลงหลักที่5ค่ะเว้น4โซ่ค่ะมาปักที่5นี่นะคะ ใช้4หลัก4หลักนี่เราไม่เว้นนะคะไม่เว้นโซ่นะไม่เว้นโซ่ ที่จะทำแยกนะคะ เวลาเราถักรอบถัดมาเนี่ยเราก็ปักลงบนระหว่างกลางเลยค่ะ แล้วก็3โซ่3โซ่ก็เว้นมา4 1 2 3 4มาปักโซ่ที่5มาปักโซ่ที่5เป็นหลัก นี่นะคะหลักเดียวนะเนี่ยค่ะ หลักเดียวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็3โซ่ แล้วก็มาลงโซ่ที่5โซ่ที่5นะ ทำเป็นหลัก อันนี้เป็นช่วงนะคะเป็นช่วง ตะกี้เราได้1ดอกแล้วใช่ไหมคะ1ดอกแล้วนะ1ดอก นะคะอันนี้ได้เป็น1ดอกแล้วนะ ทีนี้เราจะเอากี่ดอกขึ้นอยู่กับว่าตรงที่เราทำโซ่ไว้ค่ะมันได้กี่ดอก อันนี้3พอมาตรงนี้เราจะทำตัวดอกมันค่ะนี่นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็3โซ่ สมมุติว่าเรานับดอกได้ลงคู่แล้วนะคะ ดอกคู่นะ ดอกคู่กันแล้วนะคะ นับดอกเนี้ยค่ะ ได้ลงจำนวนคู่นะคะ เราก็จะมาชนรอบนะคะ คือบุปผาให้ถักดอกนะคะ เพื่อหาลาย บุปผาจะทำแบบนี้นะ เนี่ยค่ะ เราก็มาชนฝั่งนี้ มาชนฝั่งนี้ สมมติว่าเราได้ดอกตามกำหนดแล้วใช่ไหมคะ ส่วนตัวโซ่ตรงนี้ค่ะ เราก็เกี่ยวมันแล้วก็ตัดไหม นี่นะคะ เกี่ยวมันให้กะ มันเว้น3โซ่ เว้น4โซ่ใช่ไหมคะ 5โซ่นะคะ เราก็ค่อยตัดไหมตรงนี้ แล้วก็ผูกมัดให้เรียบร้อยนะคะ มันก็จะถักเป็นวงกลมขึ้นไป เป็นวงกลมขึ้นไป อันนี้คือตัวอย่างนะ ตัวอย่างวิธีทำนะ บุปผาจะถักเสื้อโดยเอาลายเป็นตัวกำหนด จะไม่มาบอกนะคะ ว่าทำกี่โซ่นะ ว่าทำกี่โซ่ ให้ทำแบบนี้นะคะ ตอนแรกเราถักโซ่รอบตัวเราก่อนใช่ไหมคะ อันนี้รอบ เดี๋ยวรอบต่อมา เดี๋ยวบุปผาจะทำต่อจากตรงนี้ให้ดู ขึ้นให้ดูตัวอย่างนิดหน่อยค่ะ ว่าวิธีทำอันนี้ตอนเริ่มต้นนะ เพราะมีหลายท่านบอกว่าช่วยสอนตั้งแต่เริ่มต้นให้หน่อย อันนี้คือวิธีทำเริ่มต้นนะคะ วิธีทำเริ่มต้นนะ เพราะเราต้องทำดอกก่อนค่ะ ทำดอกรอบตัวเราก่อน เพราะเราไม่มีแพทเทิร์นค่ะ เรื่องของเรื่อง <laughs> ถ้ามีแพทเทิร์นอันนั้นเขาคิดมาให้แล้วนะ เขาคิดมาให้แล้ว แต่อันนี้เราไม่มีแพทเทิร์น รอบต่อมานะคะ รอบต่อมา เราก็ตรงกลางหลักเนี่ยค่ะ ตรงกลางหลักนะ เราก็ขึ้นหลัก4หลัก พอได้2หลักนี่นะคะ อันนี้ทำตัวอย่าง ด้านข้างแต่หมุนม้วนกลับมาเลยตะกี้มัน3โซ่ใช่ไหมคะ ถ้าโซ่มันยังไม่ตึงเราก็3โซ่ใหม่ 3โซ่นะ เราก็ทำปักลงตรงกลางเนี่ยค่ะ แล้วก็ใช้3โซ่ทำห่วง 3โซ่นี่นะ ถ้าเราเอาหลัก9หลักอย่างเงี้ยค่ะ ตัวสับปะรดมันก็จะใหญ่ นี่นะคะ ถ้าเราจะเอาเล็กกว่านั้นก็ได้ จะเอา8หลัก7หลักก็ได้ค่ะ สับปะรดมันก็จะเล็กลง ไอตัวลายตาตาเนี่ยค่ะ มันก็จะเล็กลง อันนี้แล้วแต่เรานะ ทีนี้เราก็ถักหลักขึ้นไป มันจะคุมกันเองค่ะ มันจะมีเพิ่มโซ่ ลดโซ่ ก็ดูว่ามันตรงไหนมันตึง ถ้ามันตึงก็เพิ่มโซ่ ถ้าตรงไหนมันหย่อน เราก็ลดโซ่อย่างเงี้ยค่ะ ลายสับปะรดอะนะ มันเป็นเถากันไป อันนี้ก็3โซ่ก่อน เนี่ยค่ะ เราก็ปักลงตรงกลางนี้เลย เราไม่เว้นโซ่นะคะ เราไม่เว้นโซ่ เพราะเราต้องการให้ตรงเนี้ยมันเป็นคูเป็นแนวชัดเจน รอบสับปะรดเนี่ยค่ะ อันนี้เจตนาจะเป็นอย่างนั้นนะ นี่นะคะ 4หลัก พอมาตรงนี้ ตะกี้มัน3โซ่ใช่ไหมคะ เราจะใช้2โซ่ก็ได้2โซ่ ตรงนี้มันจะค่อยๆแคบเข้านะ ตรงหลักตรงนี้ค่ะ ตรงนี้มันบานใช่ไหมคะ ตรงนี้มันบาน ตรงนี้มันจะแคบเข้านะคะ ตรงนี้นะ มันจะค่อยๆแคบเข้า แต่ก็ไม่เสมอไปนะ <laughs> มันบาน ท่านผู้ชมก็ดูเอาแล้วกันว่าค่ะ ตอนถักนะ ตอนถัก เนี่ยค่ะ มันจะลักษณะบานออกอันนี้ เนี่ยค่ะ ที่เหลือก็ถักต่อไปนะ ลายสับปะรด ตะกี้ให้แพทเทิร์นลายไว้แล้ว จะใช้ลายนั้นก็ได้ค่ะ ลายที่ตามแบบของบุภาก็ได้ ก็อันนั้นก็จะได้ดูง่าย แต่บุภาว่าทุกคนน่าจะถักลายสับปะรดเป็นคนที่ถักโครเชต์ค่ะ มันเป็นลายที่แบบ โอ้ยดังเดิมนะ ใครถักลายสับปะรดไม่เป็นนะไม่ใช่แล้วนะ มันเป็นลายหากินนะพูดง่ายๆ <laughs> มันเป็นลายที่สวย พูดง่ายๆ มันอยู่บนตัวเสื้อตัวไหนมันก็สวยค่ะ ลายสับปะรดเนี่ย เราจะชอบนะ ฝั่งเอเชียเราจะชอบ แต่ฝั่งยุโรปเขาจะไม่ลายทำนองนี้นะ <laughs> ฝั่งยุโรปเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ปักตรงกลาง เนี่ยทำขึ้นไป เพิ่มโซ่ลดโซ่ห่วงตรงนี้นะ อันนี้บุภาจะทำให้ดูแค่2รอบนี้นะ ท่านผู้ชมก็ไปทำต่อด้วยลายสับปะรด ทุกคนน่าจะทำเป็น นะ อันนี้ใช้2โซ่ เดี๋ยวพอมันไปรอบที่มันเป็นดอกเหมือนกันค่ะ มันจะคุมกันเองด้วยลายของมันนะ ลายของมันนะ มันจะมีเพิ่มลดของมันอย่างเงี้ยค่ะ อีกฝั่งหนึ่งหุบ อีกฝั่งหนึ่งบานอย่างเงี้ย ตัวช่วงดอกค่ะ อันนี้ทำให้ดูตรงเริ่มต้นนะตรงเริ่มต้นลาย แต่ต้องขออนุญาตว่าลายสับปะรดอันนี้ไม่ขอทำจบคลิปลายนะ อันนี้คือตัวอย่างที่ถักนะ ส่วนตัวดอกเนี่ยค่ะให้ดูของจริง พอดีบุผาถักมันด้วยไหมมันเส้นเล็กนะมันก็ถักไม่ได้ไวเนี่ยค่ะ พอเราคุมมาตรงนี้สังเกตไหมคะพอ ตรงนี้มันเริ่มหุบตรงนี้จะต้องบานออกใช่ไหมคะตัวดอกมันอะมันจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ มันจะเริ่มต้นแค่ตรงนี้ ตรงนี้แค่นั้นเอง ตรงนี้เราจะใช้ตามแบบของบุผาที่ให้ตะกี้ก็ได้เนี่ยค่ะ พอมาตรงนี้ มันก็จะทยอย มันจะมีหุบมีบานอย่างเงี้ยค่ะเป็นเถาลงไปนะส่วนตัวที่ตรงสุดเนี่ยชั้นหลักอันนี้พันหัวเข็ม2ครั้งนะคะตรงนี้นะพันหัวเข็ม2ครั้ง เพราะถ้าครั้งเดียวมันจะเตี้ยไปค่ะมันจะเตี้ยไปนะคะก็จะได้สับปะรดโอเคอยู่นะสวยอยู่ เนี่ยค่ะลายสวยอยู่ลายนี้นะ ก็มาแนะนำท่านผู้ชมอีกลายหนึ่งที่ทำลักษณะตรงคอแบบนี้นะ เห็นแบบแล้วสวยดีค่ะของนางแบบ แต่ว่าท่านผู้ชมจะเอาตุ้งติ้งเหมือนของนางแบบก็ได้หรือจะไม่เอาก็ได้อันนี้สีม่วง เนี่ยค่ะสวย เนี่ยนะ สวยนะก็ดอกลงมาแค่เท่าไหร่เองอะ3ช่วงดอกเนาะถ้าเทียบนะจากดอกเนี้ย1 2 3ช่วงดอกเอง เนี่ยค่ะตรงเถามันอะ ก็ประมาณไม่ได้ไอ้นี่มากนะแต่ว่าของเขาน่าจะใช้ไหมออกเส้นใหญ่หน่อยนะไม่ใช่ไหม summer ค่ะ ส่วนใหญ่ของฝรั่งอ่ะเขาจะใช้ไหมค่อนข้างเส้นใหญ่นะประมาณไหมพรมอ่ะประมาณไหมพรมที่ถักอ่ะ มันจะถักได้ไวหน่อยสังเกตว่ามันห่างๆเห็นไหมคะมันไม่ถี่นะ ก็เอาลายเอาแบบเสื้อมาให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันค่ะว่าแบบเสื้อ แบบนี้ก็น่ารักดีนะยิ่งสาวๆใส่นะ ตัวเนี้ย คอสี่เหลี่ยม แขนกุดใส่สบายๆกับกางเกงขาว โอเคอยู่นะบุภาว่าสวยอยู่นะ เดี๋ยวตอนนี้ถ้าบุภาถักเสร็จแล้วว่าเป็นแบบไหนนะใส่ให้ดูเดี๋ยวมาลงเป็นอีกคลิปหนึ่งไว้ค่ะ ขอให้มีความสุขทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ